เนี่ยกิเลนเปิดเทอร์โบโอ้ยแค่ดอกนี้สี่สิบเก้าบาท มาดิเพื่อน และดอกนี้รูดไป มาอีกได้ไหม เฮ้ย เอาเรื่องจัด กูบอกเลยว่าเอาเรื่องจัด และดอกนี้แปดร้อย มาครับผม
Yeah คำเตือน motherfucker สิบแปด ปีขึ้นไปเปรอะเปรอะ รายการนี้เต็มไปด้วยเนื้อหาหลากหลายมากมายที่มันหยาบคายนั่นก็หยาบคายนี่ก็หยาบคายแล้วมาเตือนคุณคุณก่อนที่จะดูอย่างน้อยถ้ามันดูถ้าไม่เห็นมันเป็นแบบเนี้ยมันพูดแบบเนี้ยก็จะได้เข้าใจเนื้อหาข้างในส่วนใหญ่มันก็เป็นแบบเนี้ยไม่ได้ทำมาเพื่อเหมาะสมกับคนตัวเล็กๆไอ้ที่มันเด็กๆไอ้ที่มันยังเล็กไอ้ที่มันยังไม่เข้าใจเลยว่าอะไรอะไรมันเป็นยังไงตัดสินด้วยตัวเองยังไม่ได้ทางรายการจึงขอว่าให้ผู้ปกครองมาช่วยเช็ค
อ่ะก็กราบสวัสดีคนดูทุกท่านเลยนะครับผมนะวันนี้เราก็ได้เข้ามาอยู่ในหน้าของ Way of the Qilin กันแล้วนะครับผมนะเพื่อนนะมาวันนี้ทุนสองร้อยนะครับผมนะ นี่เป็นสามบาทไปก่อนแล้วกันนะครับทุนสองร้อยนะฮะวันนี้ มาครับผม สวยมาเปิดแล้วเข้ามาสวยแล้วเพื่อน เฮ้ย เปิดสองเข้ามา เย็ดแค่เอไป แล้ววายมาจังหวะนี้เพื่อนเอ๋ย เฮ้ย โคตรเอา มา หกสิบบาทเชี่ย เลขสวยมาฮะเบ็ดห้าบาทจะไปเลยนะครับผมนะ ไปเบ็ดห้าบาทไป ขอแบบเมื่อกี้หน่อยดิ เออสวย อือหือเพิ่งรู้เนี่ยกิเลนเปิดเทอร์โบโอ้ยแค่ดอกนี้สี่สิบเก้าบาท มาดิเพื่อน และดอกนี้รูดไป มาอีกได้ไหม เฮ้ย เอาเรื่องจัด กูบอกเลยว่าเอาเรื่องจัด และดอกนี้แปดร้อย มาครับผมเก้าร้อยแปดสิบหกบาทครับคุณดู มาเบ็ดสิบบาทต้องมาแล้วล่ะเพื่อน สวยละวายเกิดจังหวะนี้ เย็ดแค่วายเกิดต่อสวยสิบมาอย่างนั้นเลยเพื่อนละวายสองแถวเฮ้ย เจ็ดพัน โคตรเอา มาดิ เย็ดเค โอ้โหรู้เรื่องครับผมแป๊บเดียวเจ็ดพันแตกเฉยเออ มันเอาสุดจังวะ คนดู โอ้โห อย่างนี้ยังไงก็เกิด มาเจ็ดพันห้าแล้วเพื่อนเอ๋ยเบ็ดสามสิบเซิร์ฟไปเลยจังหวะนี้ มาครับ วัดให้สุดนะฮะคนดู ไปให้สุดแล้วหยุดที่คำว่าหมด ไป ขออีกได้ไหม สวย แล้วตัวคูณมาเพิ่ม ไปฮะ นั่นแหละเพื่อน สปินบวกเพิ่มนะเพื่อนเลย สวย กำลังไปได้ดี โอ้โห ฟรีเลย มา อือหือนี่แหละฟรีเกมกิเลนนะ ผมไม่ค่อยอยากซื้อก็เพราะตรงนี้แหละเพื่อนเพื่อนนะฮะ ซื้อที่ไรเกลือตลอดนะครับผมนะ เออ ซื้อที่ไรได้เกลือทุกที ไม่รู้เป็นอะไร นะฮะ และเย็ดเคดอกนี้มาส่องสปินว่ะเพื่อน เฮ้ย ไม่จบ ผมบอกเลยว่ายังไงก็ไม่จบ นั่นแหละสวย เบิ้มสามพันหก เย็ดเค กำไรเห็นเห็น มาอีก มาอีกได้ไหม ไปสี่พันสามครับผม ดอกเดียวรู้เรื่อง มาฮะ เหลือหกเปอร์สุดท้าย เย็ดเคดอกนี้ สองพันหกกำไรเห็นเห็น เย็ดเคกูบอกแล้วว่ากำไรเห็นเห็น อือน่าจะเป็นเจนะที่ตกลงมา มาสองพันเก้าครับผม มาฮะ ไปต่ออีกแล้วกันนะฮะคุณดู และเหลืออีกสี่เปิดสุดท้าย เดี๋ยวมาวัดใจกันนะครับ นะฮะสี่เปิดสุดท้าย ไป สวย ไปอีก หมดแล้วลืมดูหมดแล้ว เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า บาทนะครับ อ่ะโอเคสำหรับวันนี้นะครับนะก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกัน ไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ